กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ PP GamingCaster วันนี้ผมก็จะมาสอนเอ่อเอาวิธีวิธีการได้เจ้าหนังสือเหลืองๆนะครับ เป็นหนังสือ เอ่อ โปรแกรม Basic Basic นะครับนะก็ วิธีการได้นะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับขั้นแรกก็ให้คุณใส่โค้ดนะครับผมจะ เอ่อ ขึ้น โค้ดนะครับไว้ข้างล่างนะครับนะ โอเค นะครับโอเคนะครับเมื่อคุณใส่โค้ดเสร็จทั้งเจ็ดนะครับนะผมก็เออคือโค้ดเนี่ยผมจะไว้ข้างหน้าแล้วก็ไว้ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับนะก็ต่อไปครับให้คุณมาที่ร้านค้านะครับ และให้คุณ เอ่อมาซื้อของที่ตรงนี้นะครับนะเป็น Stand Google List นะครับแล้วกดครับ item นะครับนะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับให้คุณนั้น เดินไปตรงที่นู่นเลยนะฮะ ใกล้ๆกับหลังหมีนะครับหลังหมีเป็นประตูอยู่ตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ มา คือขั้นแรกให้คุณมาเหยียบไอ้อันนี้ก่อนนะครับแล้วให้คุณใส่โค้ดทั้งหมดทั้งเจ็ดแล้วก็เดินไปตรงนู้นนะครับนะโอเคพอคุณมาที่นี่แล้วให้คุณกดตัว E คุณกดดูนะครับ อันนี้อ่าอาจจะเป็นโค้ดของผมเองนะครับ โค้ดของผมก็จะเป็นงง แล้วก็ อะไรนะ อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไม่ งง นอน ซ้าย โอเค งงนอนซ้ายแล้วก็เป็นตัวอะไรสักอย่างไอ้นะ โอเคนะครับโค้ดของผมจะไม่เหมือนกับของคุณนะครับ ให้คุณมาที่ตรงแดนนี่ไลออนตรงนี้นะ มันเป็นงง นอน ซ้าย แล้วก็ นี่โอเคผมถูกนะครับโค้ดของผมกับคุณจะไม่เหมือนกันนะครับนะ ขั้นต่อไปก็ไปคุยกับเอ่อไปดูเอเมื่อกี้ต่อนะฮะ เดินไปเดินไป อาจจะเดินช้าหน่อย เดินช้ามากเลยแหละไม่ได้เชื่อช้าหน่อยหรอก โอเค มาดูต่อ ไปแล้ว มันยิ้มนะมันยิ้ม ต่อไปเป็นอะ With what What happened Where ทำไมผมไม่เห็นเลย ฮะ โอเค โอเค ต่อไปมันคืออะไร อะไรอะงงเหรอ ลองใส่แบบเดิมแล้วกันนะครับ อย่า จะกลับบ้าน กลับบ้านเฮ้ยโอ้มันบอกโค้ดครับ มันบอกโค้ด งง
เจ้าเราดิ
อะไรนะ ผมดูไม่ออกเลยแฮะ มันเป็น อ๋อ เออโว้ยเว้ยเว้ยเว้ย มันจะเป็นไอ้นี่นะ แล้วก็อะไร ผมจำไม่ได้แล้ว ผมว่าผมต้องตามไปดูแล้ว เดี๋ยวผมตั้งใจดูนะครับ ไปแล้ว ย้ายไปตรงไหนอ่ะ ผมต้องย้ายขึ้นไปข้างบนนั่น โอเค นอน A นอน A นอน A นอน อืม ถ้าผมลองใส่แบบนี้แล้วกัน นอนแล้ว
เอาละพี่ป๊อปกู
A นะฮะ นอนนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนนี่ไง นี่ไงถูกถูกถูกครับ โอเค อ๋อ โอเค โอเคนะครับนะ สอนไปด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปคุยกับมันอีกรอบ นะฮะ คือโค้ชจะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ถ้าเหมือนกันก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อาจจะซ้ำบ้างนะครับ แต่คงไม่เหมือนกันจริงๆ มันคงจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อไปก็เป็น C D M S C นี่ Clover D นี่ Danny Lion Danny Lion อยู่ตรงนี้ฮะ Danny Lion C Clover เราไป Clover กันครับ เอ่อ พอดี ทำอะไรอ่ะ โอเค นี่ไง Clover ก่อนนะฮะ Clover แล้วมา Danny Lion นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะฮะ นะนะ นี่ไง Danny Lion ซี ดี เอ็ม เอส Mushroom ผมว่าอยู่ที่เดิมแน่นอน ใช่ไหม อ้าว โอเค ผมต้องตาม อ๋อ อ่าน นี่ ซี ดี เอ็ม เอส Sunflower S คือ Sunflower นะครับ ไหนนะ นะครับ นี่ได้ละ ได้ยัง ผมไม่แน่ใจแฮะ ซี ดี เอ็ม เอส Rover ถ้าผมกดอีกไม่ได้ด้วยอ่ะ อืม
ความนะคะกำหนดแนวทางปฏิบัติเพื่อพิจารณาการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมค่ะโดยระบุเลยนะคะว่าการปฏิบัติทางการค้าของผู้ประกอบการธุรกิจให้บริการ
อืม ผมหาไม่เจอแฮะ
ดำเนินการนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของประเด็นการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายค่าตอบแทน
ผมว่าพอ เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อนี่
เช่นกรณีการเรียกเก็บค่าส่วนแบ่งรายได้
อืม C
โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรหรือมีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติ
อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วครับ ให้เราเอาโค้ดทั้งสี่มาใส่กันตรงนี้นะฮะ พอเรารู้หมดแล้ว C A A C ตัวนี้ A เอ้ย C D C D M S โอเค อันนี้เป็นนอนนะฮะ เป็นนอน นอน แล้วก็ต่อไปเป็นนี้
การเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการโฆษณาทั้งในส่วนของอัตราค่าโฆษณาพื้นที่
โอเคไหม ได้ไหม ได้ไหม
อันสมควร
เป็นนอนหรือยัง ได้ไหม เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตรงนี้มันแปลก
ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่ตกลงกันไม่มี
ๆ ผมต้องดูให้ละเอียดก่อนละนะครับ ผมก็งงเหมือนกัน อันนี้ผมมาใหม่ๆเลยนะ
ตลาดหรือโปรโมชั่น
อ๋อ นี่นี่มันสลับกัน โอ้โห ตกใจหมดเลย
ขณะที่พูดถึง
อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือ
หรือ
งง
ที่ไม่เคยมีการ
โอเค
มาก่อนนะคะอันนี้ก็ทำไม่ได้
เย้ ได้แล้ว แถมได้เจ้า Atomic มาด้วย ใช่ไหม อ่ะ นี่ไง Atomic Treat Atomic Treat นี่ผมว่าน่าจะดีมากๆเลย เพราะว่ามัน อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนะ ผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนเลยแหละ เปลี่ยนให้แบบ เป็นนั่นเลยนะฮะ เปลี่ยนเป็น เอ่อ พวกติดเชื้อนะครับ โอเค เมื่อคุณทำครบทักสาม สาม quest เลย ผมเรียกว่าสาม quest แล้วกันนะฮะ แล้วมาคุยกับเอ็มตัวนี้ เคเซต เกิดอะไรขึ้น บุ้ม เย้ Star Jelly แล้วก็ How to Program Basic โอเค เราเข้าไปรับกันเลยนะครับ นี่ นี่ นะฮะ โอเค ผมอาจจะทำให้คุณผู้ชมงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมดูหลายๆรอบอาจจะ เอ่ม อาจจะเข้าใจก็ได้นะฮะนะ ขนาดผมยังงงเลยนะฮะนะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สอนวิธีการได้เจ้าหนังสือนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตรงหน้า อวตารของเรากันเลยนะฮะ <laughs> ผมจะเรียกแคตตาล็อกอีกแล้วนะครับนะ โอเคนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กันมาแล้วนะครับ เป็นนี่หนังสือแบบที่เราเจอกันในเกมเลยนะฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก เอ่อ ในหน้าอวตารของผมนะครับ
เจอของขวัญแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ในแคตตาล็อกนะฮะ
ได้ของ ของซันนี่
จะเป็นแบบนี้นะครับ เราได้ item มาแล้วนะฮะมันเป็น
คุณครูสอนว่าทำ quest
item ออล นะฮะ นี่เลยนะฮะ
ตัวสั่น
แล้วผมจะใส่ให้ดูกันเลย เดี๋ยวเอาหมวกออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เจ้า
ว้าย
How to Program Basic เข้าไปนะฮะ
quest ก็คือมี
ส่วนเจ้า Ready Player Two Book เนี่ย มันเปลี่ยนจาก Mystery Book เป็นไอ้นี่ ไอ้นี่นะฮะ เนี่ย Ready Player Two นะฮะ โอเค ก็ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ Ready Player Two เอ่อ อีเวนต์เนี่ย ผมว่าน่าจะเริ่มแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มมี item เริ่มตาม map แล้วนะครับ นะ อยู่แต่ละ map แต่ละ map นะครับนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ
อะไร
หรือไม่ก็ยังไม่เริ่มแต่ว่ามันเป็นเอ่อของที่แจกก่อนเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ของก็จะมีแค่นี้นะครับนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับการสอนวิธีการได้ How to Program Basic นะฮะ เป็นของ Event Ready Player Two นะครับนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อผมจะมาสอนอีกนะครับ และเรื่องดาบนะครับ ดาบสองดาบสามดาบนั้นนะครับ ผมจะมาทำรวมกันเลยนะครับ ผมไม่ทำแบบคลิปแยกนะฮะนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย